สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Picky Pick Heart Channel ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่หมอจะมาทำนายดวงความรักให้กับคนโสดธาตุดินค่ะ หรือผู้ที่เกิดในราศีมังกร ราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันย์นะคะ ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับราศีหรือว่าธาตุของคุณนะคะ สามารถเข้าไปเช็ครายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ สำหรับช่อง Channel นี้นะคะ จะเป็นการแบ่งวันที่ตามหลักของโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ ซึ่งจะไม่เหมือนกับของไทยนะคะ แต่ไม่ต้องสับสนนะ ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อเป็นแนวทางค่ะ เรื่องราวอาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นกับคุณเลยก็ได้นะคะ มาดูตัวตนของคุณก่อนนะคะ ตัวตนของธาตุดิน เป็นธาตุดินจริงๆ พลังงานของ ธรรมชาติ ธาตุดินก็คือคนที่ ยึดติดนิดนึง ชอบอะไรที่ ไม่ชอบเปลี่ยนแปลงอะไรง่ายๆ รักใครก็ใช้เวลา ลืมใครก็ใช้เวลา ค่อนข้างที่จะ ไม่โลเลค่ะ หนักแน่นมั่นคง เป็นธรรมชาติ ช่วงนี้คุณอาจจะโหยหาอดีต ในวัยเยาว์ ในวัยเด็ก การกลับไปอยู่ที่บ้าน หรือการอยู่ท่ามกลางธรรมชาติของชนบท วิถีชีวิตที่เรียบง่าย มีความเป็นธรรมชาติและเป็นตัวของตัวเองอะค่ะ ออกจากหัวโบราณนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ ยึดติดในขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรก็ได้นะคะ มีชีวิตชีวา มีความเรียบง่าย มีความร่าเริงที่เป็นธรรมชาติอะค่ะ ดูอดีตของคุณกันค่ะ คุณเป็นคนที่ทำอะไรแบบเดิมๆนะคะ ทำงานเดิมๆ สังคมเดิมๆ แล้วก็ชอบอะไรเดิมๆด้วยนะคะ ไปแบบเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ถ้าความซื่อสัตย์นี่ต้องยกให้ธาตุดินเลยนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรแล้วจะต้อง ทำสำเร็จด้วย ทำให้ออกมาดีด้วยนะ คุณมักจะไม่ค่อยมีเวลาที่จะพบปะผู้คนหรือเปล่า หรือว่าพบปะผู้คนก็อาจจะเป็นอะไรที่ ไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่ ชอบอยู่ส่วนตัวมากกว่า แต่คุณอยากมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตอะนะคะ อยากมีครอบครัวอยากมีความสุขแล้วแหละ อธิษฐานมาตลอดเลยนะคะ พบเจอผู้คนมากมาย แต่ส่วนมากอาจจะเป็นเพื่อน หรือไม่ก็พูดคุยกันไปแค่นั้นนะคะ หรือไม่ก็ อาจจะเจอคนที่มีเจ้าของแล้วแบบนี้ก็ได้ค่ะ อยากมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตแล้วนะคะ อยากมีใครสักคนที่รักคุณที่เป็นแบบในตัวตนของคุณจริงๆ ที่เป็นธรรมชาติจริงๆ ไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไร คุณเป็นคนง่ายๆ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายอะไรแบบนี้นะคะ แต่ไม่ชอบมีปัญหา ค่อนข้างที่จะโลกส่วนตัวสูงเหมือนกันนะ หรือไม่ก็อาจจะชอบอะไรที่แบบง่ายๆ สบายๆ ไม่หวือหวาอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากเพื่อนน่าจะเป็นเพื่อนที่แบบเพื่อนเก่าเพื่อนแก่อะไรแบบนี้นะ แม่หมอรู้สึกแบบนั้น สังคมของคุณเป็นสังคมที่ไม่ได้พิเศษกว่าใครๆ แต่เป็นธรรมชาติและก็ปลอดภัยในเซฟโซนของตัวเอง คุณเป็นคนใจเย็นนะคะ ไม่รีบร้อนนะคะถ้าคุณมีความรักคุณจะซื่อสัตย์ในด้านของความรัก แต่มักจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ คืออยู่ไม่ยืดหรืออยู่ไม่นานก็ได้ เพราะว่าไลฟ์สไตล์ความคิดของเราอาจจะแตกต่างกันไหม คุณเป็นคนที่ใจดี อบอุ่น ชอบช่วยเหลือผู้อื่น แต่เรื่องของตัวเองเนี่ย เหมือนช่วยอะไรไม่ได้เลยนะคะ เหมือนกับภายนอก นอกบ้าน เอ่อ การพบปะผู้คนสังคม คุณเป็นคนที่ใจดี แบ่งปันช่วยเหลือ เป็นเหมือนแสงสว่างกับพวกเขา เป็นความรู้ให้กับพวกเขา แต่เวลาอยู่ในห้องคุณจะเหงาอยู่คนเดียว แล้วก็เหมือนแก้ไขสถานการณ์อะไรให้ตัวเองไม่ได้เลือกอะไรไม่ได้เลยนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ มาดูกันค่ะว่า ในปักนี้นะคะจะมีคนดีๆเข้ามาในปักนี้ไหมคะ ภายในเดือนกรกฎาคมนี้จะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตของคนโสดธาตุดินไหมคะแม่หมอคิดว่าคุณน่าจะมีอยู่ในใจแล้วอะ อาจจะเป็นเพื่อนในวัยเด็กก็ได้นะคะ อดีตในวัยเยาว์เหมือนมีแล้วแต่คุณอยากจะไปแบบช้าๆ และก็มั่นคงอะค่ะ เพราะว่าอดีตคุณน่าจะได้รับบทเรียนหลายอย่าง หรือช่วงนี้คุณอาจจะโหยหาคิดถึงอดีตของคุณอยู่ไหม คุณจะค่อยๆไปแบบช้าๆ แต่มั่นคง อดีตมันสอนให้คุณโตขึ้นและต้องมีเหตุผลนะคะ ทำอะไรต้องมีเหตุมีผล และเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง มันน่าจะเป็นการปรับตัวนะ อดีตคุณอาจจะเป็นคนที่กลัว กลัวอุปสรรค กลัวปัญหา กลัวความขัดแย้ง กลัวเข้ากับใครไม่ได้ แต่วันนี้คุณจะเป็นธรรมชาติเป็นตัวของตัวเอง แต่ไปแบบช้าๆ Ace of Cups ถ้าคุณเลือกใครสักคนแล้วแม่หมอรู้สึกว่าคุณจะมีเหตุมีผลมากขึ้น จะรับฟังมากขึ้น อดีตเป็นบทเรียนที่ทำให้คุณต้องระมัดระวัง คนที่เข้ามาสแกนทุกคนที่เข้ามาแล้วไปแบบช้าๆ คนที่มาเป็นยังไงคะ มีโอกาสเป็นเพื่อนในวัยเยาว์ได้ด้วย หรืออดีตเก่าๆของคุณนะคะ คนที่เคยทำให้คุณเจ็บนะ มีใครอีกคะ คนเดิมๆนะ คนเก่าอาจจะกลับมาเป็นคนใหม่ของคุณ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเพื่อนเก่าในวัยเยาว์อะไรแบบนี้ค่ะ คนเก่าอาจจะกลับมาเป็นคนที่ดีที่สุดของคุณ หรือเพื่อนที่ดีที่สุดอาจจะกลายมาเป็นคู่รักที่ดีที่สุด หรือไม่ก็มีโอกาสเป็นเพื่อนผู้ร่วมงานอะไรอย่างนี้ค่ะ อาจจะเดิน เดินทางแล้วไปเจอเขาคนนั้นก็ได้ หลังจากที่เราปิดใจแล้วเราไม่คิดว่าเราจะมีใครอีกอะค่ะ มีคนเข้ามา มีโอกาสเป็นคนเก่าหรือไม่ก็คนที่เป็นรักต่างวัยได้ด้วยนะคะ ถ้าอายุไม่มากกว่าก็อายุน้อยกว่าอะไรแบบนี้ค่ะ แต่คุณจะไปแบบช้าๆนะ ใช่เห็นไหม เขาจะมาตามคำอธิษฐานและร้องขอของคุณนะคะ จะมีเข้ามาประมาณสามคนให้คุณได้เลือกและตัดสินใจนะ มีแน่นอนค่ะ ธาตุดินจะมีคนรักเข้ามา คนที่เขามาชอบคุณ คนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณ คนที่มาตามคำอธิษฐานของคุณ แต่จะเข้ามาให้คุณได้เลือกอะค่ะ ไม่ได้มาแค่คนเดียวอะนะ อาจจะมีทั้งที่ถูกใจและไม่ถูกใจ ขอดูหน่อยนะว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้จะดีไหมนะคะ คนที่เข้ามาในความสัมพันธ์ในเดือนกรกฎาคมนี้มีอะไรที่จะต้องระมัดระวังบ้างคะ ดีไหมคะ เหมือนคนที่เข้ามาคือคนที่เขาเคยผ่านเรื่องราวมาหมดแล้ว เหมือนกับว่าเขาวางอารมณ์วางอะไรไปหมดแล้วอะค่ะ คือพร้อมที่จะเริ่มต้นแหละนะ หรืออาจจะเคยมีอดีตแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนมีบทเรียนหมดแล้วนะ มีโอกาสเป็นคนเก่าอะค่ะ คนเดิม แล้วมาเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมน่ะนะคะ หรืออาจจะเข้ามาเป็น สองสาม คนเลย สถานะที่คุณจะต้องเลือกและตัดสินใจ แต่ทุกอย่างเหมือนเราผ่านเรื่องราวเหล่านั้นมาหมดแล้ว ทุกคนมีอดีตค่ะ แล้ววันนี้คุณมีโอกาสเลือกก็เลือกให้ดีที่สุดนะ Ace of Wands ขึ้นมา เลือกคนที่ใช่ เลือกคนที่ศีลเสมอกัน มีดดาบตรงนี้อาจจะเป็นการไว้อาลัยคนเก่าก็ได้ แล้วเริ่มต้นใหม่เลือกคนที่ใช่ที่ดีที่สุดแบบนี้ค่ะ อาจจะเข้ามาแล้วแบบมีสองคนที่คุณไม่เลือก อาจจะเป็นแค่หนึ่งคนที่คุณเลือกก็ได้ เพราะว่าเขาน่าจะเป็นธรรมชาติและเข้ากับคุณได้ดีที่สุดอะค่ะ สิ่งที่ต้องระมัดระวัง ระมัดระวังจะเลือกคนผิดหรือเปล่า คนที่เราอธิษฐานให้เขามาพบมาเจอ บางคนอยากเจอ บางคนไม่อยากเจอแต่จำเป็นต้องเจอ ต้องพบต้องเจอกัน น่าจะเป็นคนเก่านะ แม่หมอรู้สึกแบบนั้นอะมีทั้งคนใหม่และคนเก่านะคะ คนใหม่ก็ไม่ได้ใหม่อะไร ก็คือเราคุ้นเคยและรู้จักกันมาก่อนนั่นแหละนะ หรือไม่ก็บังเอิญมาเจอกันแต่เป็นคนที่มีอดีตเหมือนกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะเข้าใจกันนะ หรือไม่ก็เป็นเพื่อนในวัยเรียนได้ด้วยสมัยเด็กอะไรประมาณเนี้ยอืม ความรักนะคะ มาเยือนคุณตรงนี้แล้วเปิดใจนะคะ แล้วก็ สิ่งที่ต้องระวังเหรอ ระวังอยู่แล้วแหละ แต่อย่าระแวงนะคะ เลือกคนที่ใช่ เลือกไม่ได้เลือกจากหัวใจต้องคุณผ่านเรื่องราวมาเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเลือกอย่างมีเหตุมีผล ความรักให้มาเท่าไหร่ก็ให้ไปเท่านั้น อย่าทุ่มเทมากจนเกินไป เขามาเคาะประตูตรงข้างหน้าคุณแล้ว เพราะฉะนั้นความรักมันหมายถึงการหยิบยื่น การเป็นผู้ให้และผู้รับอะค่ะ อย่าคิดน้อยเนื้อต่ำใจว่าฉันจะต้องเข้ากับเขาไม่ได้ ฉันจะต้องมีให้เขาเยอะๆ หรืออะไรก็ตาม ถ้าคนที่เขารักคุณเขาจะไม่ต้องการผลประโยชน์อะไรเลยประมาณนี้นะ เขาจะรักที่คุณเป็นตัวของคุณเองนั่นเองอะค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงก็ตาม เขามาเคาะประตูหน้าบ้านแล้วลองเปิดใจลองศึกษาเรียนรู้ ค่อยๆไปแบบ step by step อะนะคะ เนี่ยเห็นไหม คุณเป็นคนใจดีอบอุ่นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นน่ะ สี่เหรียญหมายถึงการเก็บความรู้สึก เราอาจจะไม่ต้อนรับใคร เพราะเรารู้สึกว่าเราต้องเป็นผู้ให้อย่างเดียว ถ้าความรักอะค่ะ เราจะไม่รู้สึกเป็นส่วนเกิน หรือว่าจะต้องให้อยู่ตลอด หรือว่าต้องอึดอัดไม่เป็นตัวของตัวเอง ทุกอย่างมันจะรีแลกซ์นะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับธาตุดินหน่อยค่ะไพ่ไม่อยากให้เดินให้กลับไปที่เดิมอะ เลือกที่จะเริ่มต้นด้วยตัวของคุณเองอะค่ะ อย่ากลับไปที่เดิม ไพ่บอกแบบนี้นะ หรือไม่ก็อย่ามองในแง่ลบนะ ไม่มองในแง่ลบ ก็คล้ายๆกับระวังแต่อย่าระแวงให้มากจนเกินไปแบบนี้ก็ได้นะคะอืม เลือกคนที่ใช่ เหมือนคุณจะรับรู้ได้เองอะ แต่อย่าหลอกตัวเองอะค่ะ เลือกคนที่สามารถให้ความฝันของคุณเป็นจริงได้ ไม่ใช่ให้แค่ลมปาก คือการกระทำสำคัญกว่าคำพูด คุณต้องเลือกทั้งสองอย่าง คนที่พูดและทำด้วย แต่อย่าเลือกแค่พูดแต่ไม่ลงมือทำ แล้วก็ให้คุณไปฝันต่อจินตนาการต่ออะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้กับธาตุดินทุกท่านเลยนะคะ มีคนเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ แต่หนึ่งในนั้นคุณจะต้องเลือกและตัดสินใจให้ดีนั่นเองนะคะ พยายามอย่ามองโลกในแง่ลบนะ แล้วเลือกคนที่ใช่ที่ดีที่สุดแล้วสามารถเดินไปด้วยกันได้ในอนาคตยาวๆนานๆนั่นเองค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ไปแล้วค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ